พี่แอมอ่ะยังช่วยงานบ้านแม่ยังไม่เสร็จเลยน้องโก๊ะเล่นคนเดียว น่าเบื่อจังเลย อ๋อรู้แล้วไปเล่นข้างนอกกันเพื่อนๆไป นี่รถสิบล้อน้องโก๊ะ ปึ้ง โอเคใส่เกียร์ ตีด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  รถไฟ โอ้ แมคโครล่วง ตึง มีรถเฮ้ โอ้ โอ้ เฮ้เล่นตอนใต้ต้นแคดีกว่า วางไว้ อ่ะ ปูสาดก่อน โอเคเอารถลงกัน ติดติด ติดติด โอ้หนักมากเลย เออ ใครตาย เออเด็ก รู้ไหมถ้าเทออกมามันจะเป็นก้อนเป็นอย่างนี้เลยสามเหลี่ยม เย้ <laughs> โห โห บ้า รถดำเข้ามา รถแมคโคร เค ดูสิ ใส่ไปเลย เค ไปเทที่ไหน วนสักรอบนึงก็แล้วกัน อู้ ตู ติดติดติด ไม่รู้จะเทยังไง ดำ
No, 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 no.
เฮ้ยหิวจังเพื่อนๆเดี๋ยวน้องโก๊ะไปหาอะไรกินก่อนนะเฮ้ยน้องโก๊ะเผลอหลับไปเหรอเนี่ย มาตัว โอเค เฮ้ยหนังท้องเริ่มตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนเฮ้ยง่วงนอนนอนดีกว่า
อ้าวน้องโก๊ะครับน้องโก๊ะน้องโก๊ะครับหลับสลึกเลยเพื่อนๆเห็นน้องโก๊ะเอาของเล่นไปเล่นด้านนอกใช่ไหมคะน้องโก๊ะเก็บกลับมาหรือยังยังใช่ไหมได้เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาเพื่อนๆน้องโก๊ะไม่เก็บของเล่นอีกแล้วเนี่ยรอบที่สองแล้วนะอย่างนี้พี่แอมต้องสั่งสอนอีกรอบแล้ว มีทั้งหมดสิบหกชิ้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่แอมจะเอาไปซ่อนให้หมดเลยนะ โอเคเรียบร้อยไปตามน้องโก๊ะมาหากัน อ้าวน้องโก๊ะตื่นแล้วเหรอคะเมื่อกี้ยังเห็นนอนหลับปุ๋ยอยู่เลย
ตื่นแล้วครับพี่แอมพี่แอมช่วยงานบ้านแม่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับน้องโก๊ะลืมอะไรหรือเปล่า
น้องโก๊ะไม่ลืมอะไรนะคะพี่แอม
น้องโก๊ะลองคิดดีๆสิ
น้องโก๊ะไม่ลืมอะไรนะ
พี่เห็นน้องโก๊ะเอาของเล่นไปเล่นด้านนอกน้องโก๊ะเก็บหรือยังครับ
เก็บแล้วครับ
คิดดีๆ
เก็บ
ถ้าน้องโก๊ะยังไม่ได้เก็บน้องโก๊ะออกไปดูแล้วน้องโก๊ะรีบเก็บเลยเดี๋ยวของมันจะหาย
โอเคครับ ไปเร็วๆ อ้าวของเล่นน้องโก๊ะหายไปไหนหมดเนี่ยเหลือแต่ทรายเนี่ย
อ้าวน้องโก๊ะทำไมน้องโก๊ะไม่เก็บล่ะเห็นไหมของเล่นหายหมดเลย
น้องโก๊ะว่าจะไปกินขนมแป๊บเดียวแล้วก็มาเล่นต่อน้องโก๊ะเผลอหลับไปเลยน้องโก๊ะไม่ได้ตั้งใจครับ
อ้าวอย่างนั้นเองเหรอพี่นึกว่าน้องโก๊ะไม่อยากเก็บพี่ก็เลยจะสั่งสอนน้องโก๊ะพี่ก็เลยเอาไปซ่อน
นึกว่าหายพี่แอมเอาไปซ่อนนี่เอง
อ่าไหนๆพี่ก็เอาไปซ่อนแล้วงั้นเรามาเล่นซ่อนหาตามหาของเล่นกันมีทั้งหมดสิบหกชิ้นนะคะน้องโก๊ะ
อ๋อได้เดี๋ยวน้องโก๊ะหาให้เจอ
ไปตามหาเลย
มีไหม
ไปดูใกล้ๆสิ
ไม่มี ไม่มีนะ
หาให้เจอนะน้องโก๊ะ
นี่ไงที่ที่เพื่อนใหม่เรามาเอะ <laughs> ไม่เจอ ตรงนี้
มีไหมไปดูใกล้ๆ
ตรงนี้ก็ไม่มี
จะหาเจอไหมนะ
เดินต่อเดินต่อ ไม่มีนะ โอ้โหพี่แอมของเล่นตั้งเยอะพี่แอมเอาไปซ่อนไหนหมดเนี่ยหนูก็ยังไม่เห็นสักชิ้นเลย
ไม่บอก
ไปไหนเนี่ย โอ้อยู่นั่นไงไปไปเก็บ โอ้โห นี่ไง คันที่หนึ่ง อ้าว four wheel โอ้ four wheel
อยู่ไหนนะ
โอ้โหอยู่อย่างสูงเลย นี่นี่นี่ อยู่ไหนน้องโกว่าน้องโกเอาได้เนาะ
อยู่ไหน ไม่มี เหมือนต้นไม้ออกผลเป็นรถของเล่นเลยอะ
โอ้
ได้ไหมเอาได้หรือเปล่า
ได้ ไม่ โอเค
ว้าว
ได้แล้ว
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนนะ ว้าวนั่นไง
มาเอาเร็วมาเอา
โห อืม เย้เย้เย้
อยู่ไหนอีกนะน้องโกฝั่งนู้นก็มี
โอ้ ไหนเหรอ นี่ไงแมคโคร
ไหมนะ กันเลย ต้นไม้ออกผลเป็นรถแมคโคร
โอ้โห พี่แอมครับพี่แอมต้องช่วยน้องโก๊ะเพราะพี่แอมอ่ะเอาไปซ่อน
โอ้ยสวยแล้วไม่น่าเลย ทำอะไรอ่ะ
เอาอันนี้ออกเพื่อที่จะ เอออะไร
สอย
ช้อน อ๋อสวย
จะช้อนออกมา เอาออก
มาพี่แอมรับดีๆนะอย่าให้พังของน้องโก๊ะนะ
โอ้ยช่วยพี่อีกไม่น่าเลย
เร็วๆเร็วๆจะ เฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วจะตกแล้ว เฮ้ย ได้ไหม เอ้ยจับลงมาเลย เย้ ไหนเอาอีกเอาอีก
เฮ้ย
คันคันนี้คันนี้ รับดีๆล่ะ
เฮ้ย
น้องก็ต้องดันขึ้นไป นู่นรถโม่ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพยายามต้องลงไปฝั่งนู้นน้องกูจะผลักไปฝั่งนู้น
มันติดมันติด
เอ้ยรับได้อีกแล้ว ไปรถดำ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลงมาจากไหนเอ่ยอืมเอ้ยอะไรอ่ะนังโก
อ่า
พี่แอมทำของน้องโกพัง ยังไม่พังเลยนี่เอารถดำลงมา
โอ้ยแล้วก็ใส่แรงเกิน ไม่พังไม่พัง อู้ยเอ้ยน่ากลัว
ตรงนู้นตรงนู้น โอ้โห
โอ้
ระวังร่วงเสียหัว
มาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยนักแก
ตรงไหนอีก
นี่ไง
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะสูงกว่าเดิมอีก
ยังไม่พังมันยังไม่พัง
ไหนอ่ะ
โอ้ยตรงนั้น
อ๋อ โคตรเนียนเลยอ่ะ
คนเนียนเนี่ยก็ไม่เห็นใช่ไหม เอารองเท้าเพียง
ให้พี่เขี่ยให้แล้วกูรับไหม โอเค อย่าทำพังก็แล้วกัน
เร็วแล้วมารับทำพี่
นี่เขาไม่รับเอง มันก็ไม่รับเองอ่ะ
ตรงไหนตรงนู้นตรงนู้น
ไหนอ่ะนั่นไงรถบัสนั่นน่ะ เห็นไหม
นี่เอาได้ นี่รถบัส
มีคันไหนอีกไหม อ่ะพี่แอมรับรองก่อน
ลองนับค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกครับครบครับ
เย้
ไปเก็บทรายแล้วทีนี้ เอาถุงมาเร็ว ถุง อ่าน้องโก๊ะเล่นเสร็จทุกครั้งน้องโก๊ะก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนหมาคาบไปหรืออาจโดนขโมยได้นะ
โอเคครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
bye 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 พี่แอมขึ้นหลังน้องโก๊ะน้องโก๊ะจะพาซิ่ง
ไป ไป
รถซิ่ง